ค่ะตอนนี้นะคะยูก็มากินข้าวอยู่ที่ร้านเตาถ่านนะคะ ก็เจ้าของร้านชื่อเจหญิงน่ารักมาก เพราะว่าหลังจากที่เราถ่ายแบบเออเสื้อผ้า vintage dress ไปเขาก็เลยเลี้ยงบุฟเฟ่เรานี่ ดูอ่ะดูอ่อนเออเฮ้ย กล้องได้ป่ะมุมกล้องได้ป่ะ อันนี้ชื่อยูนะคะ เป็นแฟนกับคนนี้ คนนี้ชื่อเหวยเหวย
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน แต่เป็นแฟนกับคนนี้นะคะ แต่คนนี้ไม่มี
ดูที่อยู่
ไม่มีแฟน
แฟน แล้วก็คนนี้ชื่อวาวา
หาแฟนที่มองที่ใจ
ก็ ยังไม่มีแฟนหาแฟนอยู่ ก็ร้านนี้อร่อยมากเลยใครที่
ดูเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
ใครที่ใครที่แบบเออชอบกินพวกปิ้งย่างหรือกินเนื้อก็สามารถมาได้อยู่ตรง
ไม่รู้
เอกมัยอยู่เอกมัย
ตรงข้ามนั่งเล่น
ตรงข้ามนั่งเล่น
ตรงข้ามกับนั่งเล่นเลยบิ๊กซีมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีนะคะ ก็เลยมาเลยตักสุระ
ฝั่งเดียวกับบิ๊กซี
ฝั่งเดียวกับบิ๊กซี
เออฝั่งเดียวกับบิ๊กซี sorry ฝั่งเดียวกับบิ๊กซีอร่อยมากเลย นี่ดูหน้าตาเจ้าของร้านจะได้มาต่อราคาถูกยกยืนหน่อยยืนหน่อย เออ นี่นะคะ ชื่อเจ๊หญิงเป็นเจ้าของร้านเตาถ่านก็เพื่อนๆแวะมาทานได้ อร่อยมากเลย อร่อยเปล่า
มาก
อร่อยเปล่าอร่อยเปล่า
อร่อยอร่อย
อร่อยเปล่า เนอะใครจะบอกว่าไม่อร่อยอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆนี่อันนี้คือกิมจินะคะ กิมจิญี่ปุ่นไอ้ยกิมจิเกาหลี แล้วนี่เป็นผักสด แล้วก็อันนี้น้ำน้ำชาเขียวเย็น ไข่ตุ๋นที่เนี่ยขอบอกว่า ไข่ตุ๋นที่เนี่ยอร่อยมาก
เคยกินเหรอ
เคย อร่อยมากเลย เคยกินเมื่อกี้นี้อร่อยมาก มันจะนิ่มๆ แบบไม่สุกมาก เป็นไง ข้อมูลกูเป๊ะป่ะ อร่อยมากเลยก็เพื่อนๆลองมากินกันดูนะคะก็
ฟังแบบอีเบิร์ดรู้อย่าง
ราคาไม่แพงเป็นบุฟเฟ่ต์หัวละเท่าไหร่คะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ราคาถูกมากนะคะ ลองไปกินคิงคองไปกินโดบิตะนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ หมาไม่แลกเลยค่ะ
มึงอย่าพูดมึงงั้นไม่เอา
คือ ยูยูไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบคอมเมนต์แรงนะคะ แต่ว่าคือปลาดิบแซลมอนอย่างเงี้ย ก็แช่แข็งไว้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบเนื้อดำเชียวคือแบบ กูไม่ปลื้มอ่ะเอออะไรเงี้ย
เอาทำถูกละ
แต่ว่าร้านนี้ก็ดูหมูแดงแดงเนื้อแดงดีอร่อยนะคะ ก็ลองมาดูมีผักยงผักยำอะไรด้วย ใครที่ชอบกินปิ้งย่างลองมาดูกัน โอเค เดี๋ยวไปกินแล้ว
หนูชอบกินอะไรเนื้อลายอ่ะ
เอาเนื้อสิ